俺の名前は鈴木秀夫。さんじゅう。
เรื่องน่ารู้ก่อนดู I am a hero ข้าคือฮีโร่ I am a hero ข้าคือฮีโร่สร้างขึ้นจากการ์ตูนซอมบี้ยอดนิยมที่ตีพิมพ์อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนถึงปัจจุบัน รวมแล้วตอนนี้มีถึง ยี่สิบ เล่ม ซอมบี้คือเรื่องใหญ่ในการ์ตูน I am a hero และด้วยการออกแบบไปจนถึงเรื่องราวของผู้ช่วยนักเขียนการ์ตูนที่ต้องเอาชีวิตรอดจากวันที่ซอมบี้ระบาดครองเมืองทำให้ I am a hero กลายเป็นหนึ่งในการ์ตูนซอมบี้ที่ได้รับการยกย่อง ขนาดว่าสำนักข่าว Anime News Network ยกย่องว่า I am a hero คือการ์ตูนฮีโร่อันดับหนึ่ง
生き残りたければ
I am a hero ฉบับภาพยนตร์กำกับการแสดงโดยชินสุเกะซาโตะ
奴らを
ผู้กำกับสายดัดแปลงหนังสือการ์ตูนให้กลายเป็นหนัง และหนึ่งในผลงานของเขาก็คือภาพยนตร์ชุดกันสึ นอกจากหนังเรื่องนี้จะได้โยโออิซุมิมาแสดงนำในบทฮิเดโอะซูซูกิ อดีตนักเขียนการ์ตูนคนนี้แล้ว ยังมีอีกสองนักแสดงที่เราคุ้นหน้าอย่างมาซามินางาซาวะจาก Our Little Sister และคาซุมิอาริมุระจาก Flying Color
この男は本当のヒーローになれる。
งานดัดแปลงจากการ์ตูนขายดีครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไร ซอมบี้จาก I am a Hero จะสร้างความแปลกใหม่ตื่นตาให้กับแฟนหนังซอมบี้ได้แค่ไหน นี่คือหนังที่เราจะมาการันตีกันในวันนี้ I am a Hero ข้าคือฮีโร่
君を守る。 I am a hero.
I am a Hero เป็นหนังแบบซอมบี้ญี่ปุ่นที่แบบทำมาจากหนังสือการ์ตูน คือซอมบี้แต่ละตัวมันไม่ได้แบบ อะไรเหมือนกันหมดนะ คือแต่ละตัวมันจะมีจุดเด่นของมันในแต่ละตัว มีความกำจัดยากกำจัดง่ายในแต่ละตอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันแปลกดีว่ะมันมันมันไม่เหมือนหนังซอมบี้จากที่ที่เราเคยเห็นมา ในขณะที่การดีไซน์ตัวละครซอมบี้ถ้าเขาเน้นกว่านี้อีกนิดนึง ผมว่าสุดยอดอะผมว่าผมให้เต็มเลย
พอมันมาทำเป็นหนังอ่ะคนก็ต้องคาดหวังเป็นธรรมดา เรื่องนี้มันมีข้อคิดในเรื่องค่อนข้างเยอะพอสมควร มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันดูแบบมีสาระอ่ะ
ไปดูหนังก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาอ่านหนังสือการ์ตูน ไม่ใช่บอกว่าหนังมันไม่ดีนะครับ หรือว่าหนังสือการ์ตูนมันดีกว่า แต่ว่าด้วยรายละเอียดและพื้นที่ที่มันสามารถใส่ได้ของหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันมันก็เลยทำให้การ์ตูนมีพื้นที่ในการได้เล่าเรื่องต่างๆมากกว่าในหนัง ตัวผมเองผมชอบผมชอบประเด็นของหนังเรื่องนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่ามันพูดเรื่องที่น่าสนใจมากฉะนั้นสำหรับ I am a hero ผมชอบสุดๆเลยนะ ฉะนั้นเต็มสิบผมให้
เจ็ดคะแนนก็แล้วกัน